เลย ยาวมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นเลยเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ให้เด็ดไปชำเป็นกิ่งชำได้เลยนะคะสวยงามไหมเห็นไหมคะ สวยมากนี่คือต้นผักแพรวของแนนนะคะที่ปลูกไว้งามมากเลยอยากให้เพื่อน ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนะคะมาสามารถมาเด็ดกิ่งไปชำได้เลยค่ะสวยงามมากนะคะ เนี่ยหอมมากเลยนะคะเป็นผักแพรวใบด่างนะคะใบเขาจะออกสีเขียว อ่าแล้วก็มีด่างสีดำๆนะคะส่วนก้านเป็นก้านสีแดงค่ะเดี๋ยวเด็ดให้ดูนะคะต้นเขายาวมากนะคะเนี่ยค่ะ ยาวเป็นฟุตเลยนะคะสองไม้บรรทัดหกสิบเซนห้าสิบเซนได้เลยนะคะนี่ต้นสวยมากนะคะ หอมสามารถเด็ดกิ่งแบบนี้ไปเสียบตรงที่ดินที่มีความชื้นสูงนะคะเขาก็จะติดนะคะเป็นผักแพรวที่สวยมากเลยมาอวดเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกผักแพรวนะคะเขาชอบขี้หมูนะคะเดี๋ยวจะพา